โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผม อัปเดตเข้ามาแล้ว ก็มีอย่างเดียวที่เข้ามาก็คือแพ็คนักเตะ นะฮะ แพ็คนักเตะก็คือ สเปนลีกนะครับผม SPANISH LEAGUE นะฮะ นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว พวกนี้นี่คืออีก 16 วันนะ ใช้ Normal Rating แรกนะครับผม นะฮะ อันนี้ รู้สึกว่าจะไม่มีสลาตันใช่ไหม รู้สึกว่าไม่มีสลาตัน เอ้า มันนี่ก็3คนเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าจะดูทั้งหมดดูยังไงวะ กดนี่เลยเหรอ อ๋อ นี่ไง นะสลาตันหายไปนะครับผม นะฮะยังงงเลยว่ะ อยู่ดีแพ็คเดิมแต่เวอร์ชัน2ไง เป็นเวอร์ชัน2นะ โอเค อันนี้คืออันเก่า อันนี้อันใหม่กันนี้นะฮะ อันใหม่มีแพ็คเดียวก็คือลีกสเปนนะครับผมนะลีกสเปน ลีกสเปนก็ถือว่าน่าเปิดไหม ต่างจาก standard ไหม พื้นหลังเนี่ยต่างแต่มันใกล้เคียงกันอ่ะ มันเหมือนกันแหละ นะครับผม มันคล้ายๆกันนะฮะ แต่ค่าพลังต่างแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ใน PES Hub เนี่ย ทุกคนในนี้เลย ทุกคนเลย จะมี 10 point นะครับผม จะมี 10 point ถ้าเป็น 10 point เนี่ย ต้องเป็นเลเวล 6 นะฮะ ต้องเป็นเลเวล 6 ถึงจะมี 10 point ดูซิ ใครอยู่เลเวลไหนกันบ้าง คนไหนน่าเปิด คนไหนน่าโดน นะครับผม 10 point ก็คือเวล 6 นะฮะ เลเวล 2 ได้ 2 เลเวล 1 ไม่ได้นะ เลเวล 1 ไม่ได้นะ เลเวล 2 ได้มา 2 นะ เลเวล 3 ได้ 2 เป็น 4 แล้วนะฮะ เลเวล 4 ได้ 2 ได้แล้ว 6 แล้วนะฮะ แล้วก็ อะไรวะเชี่ยงง นะครับผม เอาง่ายๆนะฮะ เอาง่ายๆ ถ้าเวลตัน 6 เนี่ย เอา 6 ไปคูณ 2 นะครับผม 6 คูณ 2 เป็น 12 แล้วก็ลบอีก 2 นะฮะ ง่ายๆ ง่ายๆ วิธีคิด point นะ คิด point เผื่อใครจะคำนวณแบบไปบวกลบอะไรเงี้ย คาซิมิโร่เนี่ย มันมีเลเวล 6 นะครับผม เลเวล 6 แต่อัพขึ้นได้แค่ 5 เวล ก็คือเวล 2 เวล 3 เวล 4 เวล 5 เวล 6 ก็คือ 5 เวล นะ แต่เลเวลตัวนี้มีเลเวล 6 แต่อัพขึ้นได้แค่ 5 เวล ก็เอา 5 คูณ 2 ก็เป็น 10 อ่ะ อย่างงี้ก็ง่ายเหมือนกัน นะฮะ 5 คูณ 2 เป็น 10 เบนเซม่านะครับผม 5 เวล โอ้โห อัพขึ้นได้ 4 ได้ 8 เบนเซม่า 8 point นะ เบนเซม่า 8 point แต่ฟีเจอร์ข้อดีก็คือ ทีม play style เนี่ยค่อนข้างเจ๋วนะ ค่อนข้างทำมาแบบ ได้ทุกแผนน่ะนะ ได้ทุกแผนเลยสำหรับทีม play style นะครับผม ในนี้ก็ถือว่า มีกาเซมิโร่เนี่ย12 point นะฮะกาเซมิโร่เนี่ย12ไม่12ใน10กาเซมิโร่10นะครับผมกาเซมิโร่10เบนเซม่า8 point นะฮะถ้าใช้อัพนะวินิซิอุสเนี่ยเว้ย14นะครับผม วินิซิอุส14นะฮะ14 14แล้วก็ ซิกิโอบุสเกตเนี่ยเท่าไหร่วะนะ14ไหม ไม่14ดิ เท่ากับวินิซิอุสเหรอ8บุสเกต16เหรอ นะฮะ16เลยว่ะ พอยเยอะนะครับผมพอยเยอะอัพได้8บิลนะฮะวิละ2อัพได้8บิลวิละ2ก็16นะครับผมก็ประมาณนี้โทนี่โครส18นะฮะโทนี่โครส18เลยว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง นะฮะ มิลิเตานะครับผม12นะฮะมิลิเตา12เอาบาโอ้โหเยอะจังวะ 22นะฮะเอาบา22เจ้าฟิลิกโอ้โหก็เยอะเหมือนกัน ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ก็คือได้20นะครับผม20 point นะฮะ20 point เยอะจังวะ นะฮะแต่ละคนแม่งคือโดดพุ่งๆอ่ะ นะฮะนิโก้คาร์ลอสนะครับผมได้มา เท่าไหร่เนี่ย16นะได้มา16 point นะฮะ เฟเกียนะครับผม22 24 22แหละนะ22แล้วก็ใครวะเนี่ย บูนูนะครับผม บูนูก็16นะฮะก็ ถือว่าแต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่แค่10 point แล้วซึ่งในเปทับเนี่ย ยัง10 point เพราะว่าอะไรยังไม่รู้ว่าคนไม่จัดเลเวลไว้ตรงไหนก็คือตีเป็น10หมดเลย10 point หมดเลยแต่ในนี้เนี่ยก็มีทั้งมากกว่า10มีทั้งน้อยกว่า10เบนเซม่าได้แค่8นะฮะเบนเซม่าได้8ได้8 point อัพขึ้นแค่4นะ4คูณ2ก็8นะครับผม เยอะสุดน่าจะเป็น เอาบาปะ เนี่ยนะครับผม22 point นะ น่าจะเป็นเอาบา22 point แต่ ถึงจะ point เยอะแต่ค่าพลังมันก็ไม่ได้โดดเท่าพวกเบนเซม่านะ88เนี่ยกว่าจะอัพถึง90เนี่ยใช้เยอะเหมือนกันนะ ใช้เยอะนะซึ่งต่างจากพวกเบนเซม่ากับเซมิโร่ซึ่งแบบมัน90อยู่แล้วซึ่ง point มันน้อยก็จริงแต่อัพได้หน่อยมันก็ขึ้นไปแบบ92 93ได้ นะครับผมข้อดีมันต่างกัน นะข้อดีมันต่างกันนะครับผมซึ่งพวกวินิซิอุสอย่างเงี้ยอ่ะ90แล้วอัพอีกหน่อยก็ถือว่าจี๊ดแหละนะซึ่งต่างจากพวก เนี้ยจอห์นฟลิกอะไรอย่างเงี้ย point มันเยอะก็จริงแต่มันค่อนข้างต่ำนะ88 87อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นเท่าขนาดพวก ที่มีฐานเป็น90อยู่แล้ว นะครับผมโอเค นะแต่ก็ไม่ต่างกันมากหรอกผมว่านะอยู่ประมาณ93 94นี่แหละที่บูทเลยนะ93 94 95อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ไม่น่าต่างกันมากนะครับผมไม่น่าต่างกันมากนะแต่ก็ไม่น่าต่ำกว่า90อ่ะอย่างต่ำกว่า90แหละนะครับผมคนอื่นก็92 93 94ประมาณนั้น นะฮะโอเค โอเค นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้หรือว่าใครอยากรู้ว่ามันอัพได้ตันเท่าไหร่ก็ลองดูลองเปิดแล้วก็ลองอัพดูนะซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีการแจกทองผมก็ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่ นะฮะไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่และเกมมันเงียบด้วยช่วงนี้นะครับผมจัดก็จัดเลยครับผมไม่ต้องห่วง นะถือว่า วินิซิอุสเนี่ยอยากได้อยู่นะ นะฮะวินิซิอุสอย่างเงี้ย นะแต่ ในเว็บแบบมันไม่ได้ละเอียดไงมันไม่ได้ละเอียดว่าตัวไหนเท่าไหร่แบบติดแบบ 100% อ่ะมันไม่ 100% อ่ะนะก็เลยแบบยากหน่อยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ไทย Spanish League ก็ ประมาณนี้อยากจัดก็จัดเลย นะฮะถือว่าน่าเปิดอยู่นะน่าเปิดอยู่นะ นะก็ลุ้นเอาว่าเวอร์ตัน ส่วนมากเท่าไหร่แต่เอาจริงก็ไม่ได้ห่างจากเวทับเยอะหรอกผมว่านะไม่ได้ห่างเยอะ นะโอเคส่วน Player of the Week เนี่ยผมว่าน่าจะมานะน่าจะมาเพราะว่าลีกฟุตบอลเนี่ยเปิดฤดูกาลแล้วนะอังกฤษก็เตะด้านแรกไปเรียบร้อยนะ ก็มีทั้งโหดมีทั้งดับนะครับผมหาเล่นมายิงสองอะ อย่างสุดนะฮะไม่ต้องอะไรเยอะมาปุ๊บยิงเลยอะนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปลาบ๊ายบาย let's go.